ณ ขั้วโลกเหนือ พื้นที่ที่มีอากาศอันหนาวเหน็บ และเป็นที่อยู่อาศัยของหมีขั้วโลก และมุมมุมหนึ่งของโลกใบนี้ มีการตัดไม้ทำลายป่า ตัด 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 และยังมีการเผาขยะ ซึ่งทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลอยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศเป็นจำนวนมาก จำนวนมาก และทำให้โลกมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น จนน้ำแข็งขั้วโลกละลาย หมีที่อาศัยอยู่บนขั้วโลกเกิดการหากินอย่างลำบาก และใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เนื่องจากการละลายของน้ำแข็ง ซึ่งทำให้พวกมันค่อยๆ ตายและสลายไปทีละนิดทีละนิด จนสุดท้ายพวกมันก็ไม่เหลือเลย เนื่องจากการเกิดของภาวะโลกร้อน